รุ่นเบาแล้วหมาน
บ่ไล่วัง
เสียงมันดีนะ เสียงมันดี
อยู่กับทีมงานหนุ่มโรงขวดครับ หนุ่มโรงขวด จารย์สร้างกำลังหาตำแหน่งจูดนะครับ แทกต่อตลับเมตรวัดระยะนะครับ หนุ่มโรงขวดครับ เสี่ยหนุ่มมาเอง
400 นั่นมองขาว
425
เอาบ่
เอา ซ้ำนี่นะ
อยู่ในขั้นตอนการฉาบน้ำฉาบนมนะครับ หนุ่มโรงขวด
ของเฮาของเฮาบ่แก่นมันนี่ ฝึกไปซื้อเขาเลย ของเขามันแก่น
ศึกษากัน เขาศึกษากัน
จะเป็นซิมกันเนาะ
ตึงหน้าแล้วนะ
เกียร์
อีเกียร์
เป็นของเขา
ของดีเนาะ ของดี ออกเหรียญได้เลยเฮา
เอาตาม
ไปเรื่อยๆ ไปเคลียร์ทันไหม
แนวไพ่ แนวไพ่มันบ่มี มี
ทำเวลาช่วยกัน
ต่อจาก อ.เป็นที่เบิกฟ้า เป็น ส.ไพศาล แม่นบ่บุญ หนุ่มโรงขวด ส.ไพศาล กันเจริญ ที่เบิกฟ้า ตะวันเดียว ท้าวผาแดง หอทองคำครับ เจ็ดแปดบั้ง ครับผม แปดบั้งครับ ครับผม 18 นาฬิกา 30 นาที เป้าหมาย
บ้านจะบอกเอง
<laughs>
เริ่มเล่น
มาถึงหูสุดท้ายแล้วนะครับ
เนี่ยพี่ใหญ่พาหนีงานเนี่ย
เลิกงานแล้วครับ
ทำนิสัยแบบนี้
โอ้โหบักเสือมาเสือแบบกูไอ้น้อง เสือมาเอาดากไอ้เสือหน้าให้
เสือทับแล้ว
มีโอกาสเหยียบมือกันสูงบาด
ผู้ใดบอกผู้ถือหูกันพี่บอกลูกน้องก็เมียนเลยบัด
เอาดิล่ะบาดนี่
อย่าช้านะสมาชิกนะหนีก่อน
นี่
โอ้ทีมงานมาตรฐานไม่มีช้า
น้องไปมาแล้วบัด
เหมือนเดิมนะเรา หางไปเลย
กับบางนี่สู่ได้300,000เลยนะครับตั้งกันไว้ต่างคนก็ต่างย่านเสียนะครับ อยากจะสู่
ไป เดี๋ยวเอาหัว
1,700,000
เอาต่อเด้อต่อเด้อต่อไปแล้วเด้อหนึ่งสองสาม
เงิน1,700,000
ไม่เอาต่อไม่
ด้านการตลาดนะครับด้านการตลาดคุยเสวนา ควบคู่กันครับ ผูกล็อกหาง
จะในฝ่าจอกเงินบางๆนะ
นะครับ เทียดกำลังสั่งการอยู่ ตกแต่งอยู่บนฐานนี่คือหนุ่มโรงขวดครับ หนุ่มโรงขวดพูดจังไหนดี
เราบนฝ่ายแจ้งนะครับขาวเป็นปุย
นี่เด้อเดี๋ยวนี่กำลังมากำลังมา กำลังมานี่แหละครับหนุ่มโรงขวดครับเสี่ยหนุ่มครับเสี่ยหนุ่มมันนี่โฮม
เอาไว้ให้ผู้นำมาพาสิ่งของสวยถวายมาคิดมาเพ่งดูสุขภาพแข็งแรง ขอให้ก้าวมาเป็นให้ใจคนตัวจริงๆพ่อแม่ด้วย อายุวันโนสุขังพลัง ใจรวมไม่เอา
พี่เลี้ยงนะครับสอดต่อ เตรียมความพร้อม เป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วละนะครับ หนุ่มโรงขวด เสี่ยหนุ่มกะแล่แบบ
ครับ แจ้งให้
เกาะติด
1,000%
เกาะติดเลยนะ
เร่งนี่ปั๊บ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 เลย
ให้ผู้ใดนำกับเพื่อความถูกต้อง เพื่อการทำมาหากินมันจะได้คล่องครับ พ่อแด อ๋อ
ประเทศบ่แม่น
คุณพ่อค้าแม่ขายที่มาขายกับข้าวแลง
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานหนุ่มโรงขวดจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
เข้าขี้ฝ้ายจำบับ หนุ่มโรงขวด
เห็นพร้อมกัน
บังหลังขี้ฝ้าย หนาๆ ไป
เอ้า รุ่นเบาแล้วหมาน
เสียงมันดีนะ เสียงมันดี
กับดีวันดีคืนท่าน
เจ้าของงานวันที่ 1
เสียงมันดี เสียงดีมากวันนี้ เสียงดี
รอลุ้นนี่เลยครับ รอลุ้นถอดมงคลแล้วครับ เปิดหมวก 400 เท่าไหร่
เปิดหมวกเลยนะ
ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน
โอ้ย
ครับ
บ่แม่นมันสิได้ค่าหน้าดำจากกันเสี่ยหนุ่มเลยบ่นี่ ค่าหน้าดำ
ไป เบาไว้ลูก เบาไว้
อ่ะ กลับมาแล้ว
แฟนฟันไหลหมัน
บินดีแล้วละ
อยู่ในระหว่างการติดตามหานะครับ
ไอ้ 260 ผ่านแล้วล่ะนะครับ 260 ก็ผ่านแล้ว
เบิ่งกันไปนะ
เสี่ยหนุ่มตอนนี้ เสี่ยหนุ่มนี่เริ่มบ่เป็นตาอยู่แล้วนะครับ เสี่ยหนุ่มเริ่มบ่เป็นตาอยู่แล้ว รุ่นนะครับ รุ่น 280 แล้ว เอา 300 300
เบาไว้ลูก เบาไว้
ใกล้ 300 แล้ว ใกล้ 300 แล้ว
พี่ ตรงๆ พี่
ตรงแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เบิ่งเด้อนี่เด้อ เบิ่งเด้อนี่
ใกล้ๆ นี่
ให้ความสนใจ
ใกล้ๆ เฮานี่ สะอาดอีกหรือไม่ 300 ผ่าน
โอ้ย โอ้ย โพด
โอ้ย พ่อเอ้ย นี่ล่ะ ที่พ่อแหนบอกว่าเบิ่งองศานี่ตรงๆ นะครับ โอ้ย กำลังได้ 15 คะแนนเด้อ หนุ่มโรงขวดพ่อแดเอ้ย
มัน มัน มัน
บ่ได้บอกยากเลยพ่อแด
ครับ เบิ่งแล้วบอกแล้วว่าลงบ่ไกลนะครับ เบิ่งตรงๆ ครับ ลงบ่ไกลจากพี่จากน้อง
โอ้ ลมบ่มี
กำลังได้ 40 ได้
ไฟติด ไฟติดฐานลงมาแบบนี้
ครับ นิดเดียว
ก็ติดก็อยู่บนทงมันค่อยว่ากันใหม่นะครับ
ครับ 50 ผ่าน
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา ตึ้ง 360 360 คะแนน
หนุ่มโรงขวดครับ 360